โอ้โห ขอบคุณค่ะ ตาละเอาดอกดินมาให้เบิ่ง
จะทำอะไรกิน
นี่ดอกดินบ้านข่อยก็มีเด้อดอกดินอ่ะเต่าสิเลยเนี่ย ไกลบะ ไม่บอกพิกัดเลย เอ้ย ดอกดิน โอ้ เพราะแต่เคยเห็น เคยเห็นแต่สมัยน้อยๆพุ่นละนี่นะเนี่ยเบิ่ง อันนี้เขาไปเฮ็ดข้าวก่ำแม่นบ่เนี่ย เออเขาต้องไปเฮ็ดได้เนี่ย โอ้ยยังงามอยู่เลย เราให้ไปเอาเมื่อคืนนี่ข่อยบ่มีเวลาไปเอา แล้วเรื่องมาส่งเลยบาดเนี่ย ดอกดินโอ้ได้หลายได้หลายมันสิเบิ่งก่อน เคยเห็นแต่น้อยๆมันก็สิจำบ่ได้แล้วเนาะลักษณะมันสิเป็นยังไงโอ้เป็นแบบนี้ติ มันเป็นหัวแบบนี้ ลำต้นก็จะเป็นแบบนี้ เบิ่งได้มาแล้วก็สิมา จัดระเบียบให้มันสวยงามก่อนตอนนี้มันยังเป็นหญ้าเป็นหยังอยู่ ของฝากของฝาก อีตาบางหันเรามาให้นะ <laughs> ดอกดิน แต่ก่อนเอิ้นดอกธูปด้วยนี่ตอนน้อยๆเอิ้นดอกธูป เห็นเขาเฮ็ดมันสิเป็นคือเขาบ่น้อบัดนี้น้อ นี่จัดระเบียบสวยงามแล้ว ในหลายอยู่ในโจมนึงพุ่นละ ดอกดิน แต่ก่อนตอนเป็นเด็กน้อยเอิ้นว่าดอกธูปนี่ลักษณะลำต้นเขาสีแข็งเด้ แข็งเลยเนี่ย เออ งามดีเด้อล่ะ อันนี้เราเก็บมาแต่เมื่อวานนี่ มันเลยแบบเป็นสี เศร้าๆเงาๆซ้ำๆแล้วนี่ ดอกดิน ดอกดิน อืมบ้านข่อยก็มีอยู่